สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรายังอยู่กันที่ ข้าวโพดในกระถางกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูนะครับข้าวโพดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่น่าปลูกนะครับ ข้าวโพดพันธุ์นั้นก็คือ ข้าวโพดหวานฮอกไกโดนะครับ อันนี้ผมได้ เม็ดมาไม่เยอะนะครับ นี่ฮะ ข้าวโพดหวานฮอกไกโดครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจะ มีฝักกันทุกต้นแล้วนะครับ ติดฝักกันทุกต้นนะฮะแต่ก็มาลุ้นนะฮะว่า เขาจะ เม็ดเขาจะเต็มหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ นี่คุณผู้ชมดูนะฮะตอนนี้ก็มีไหม นะครับ เกือบทุกต้นแล้วนะครับคุณผู้ชมดู นี่ฮะ แต่ข้าวโพดนะครับ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมดูนะครับ มีอะไรที่นะฮะแปลกๆนะครับ ไปจากข้าวโพดพันธุ์อื่นๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดู นะครับ นี่ คุณผู้ชมดู ต้นเขาจะไม่สูงมากนะครับสำหรับพันธุ์นี้นะ นี่ครับ ครับสำหรับส่วนนะครับที่ว่าแปลกๆนะครับ คุณผู้ชมดูตรงนี้ นะข้าวโพดบางสายพันธุ์เขาจะไม่มีนะครับ ก็คือ นี่ครับ มันจะมีตรงนี้ออกมาก่อนนะฮะนี่คุณผู้ชมดู นี่ฮะ เป็นแฉกๆนะครับ ออกมานะครับ เป็นทุกต้นเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ แต่ถ้าเป็นข้าวโพดนะครับพวกข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์ธรรมดานะครับ จะไม่มีนะครับ นี่คุณผู้ชมสังเกตดูดีๆ นะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับจะมีเจ้าพวกตัวพวกนี้นะครับ ออกมาก่อนนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นที่ เพิ่งเริ่มนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมดู นี่ แต่ก็มีรอยนะครับเป็นพวกหนอนนะครับมากัดกินนะก็ไม่เป็นไรนะครับ เราปลูกแบบธรรมชาตินะผมปลูกใส่กระถาง12 นิ้วนะครับ อย่างนี้นะครับเริ่มจะให้ผลผลิตแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็ สามารถปลูกได้นะครับ ครับอีกเคล็ดลับวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากให้ ข้าวโพดฟันหลอนะครับหรือคุณผู้ชมไม่มั่นใจนะครับว่าปลูกข้าวโพดแล้วนะฮะ ข้าวโพดจะฟันหลอหรือเปล่านะครับ ผมมี เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้คุณผู้ชมนะครับได้ลองทำ นะ สำหรับเทคนิคนั้นก็คือนะครับเมื่อ คุณผู้ชมเห็นข้าวโพดนะครับมีไหมออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีดอกบานแบบนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับใช้มือนะฮะใช้มือ เคาะไปที่ต้นเบาๆตอนเช้านะฮะ นี่เคาะไปที่ต้นเบาๆนะฮะประมาณนี้ มันจะมีละอองเกสรนะครับเล็กๆนะครับ ลอยนะครับลงมาเกาะที่ ตรงไหมนี้นะครับ ทุกเช้าให้คุณผู้ชมลอง ใช้เทคนิคนี้ดูนะฮะใช้มือเคาะ เบาๆครับ มันจะมีละอองเกสรนะครับ หล่นลงไปนะครับเกาะตามเส้น ไหมจะทำให้ข้าวโพดนะครับ ไม่ฟันหลอนะครับ นี่ครับ หญ้าเยอะไปนิดนึงนะครับคุณผู้ชมพอดีฝนตกนะครับหญ้า ก็งามเหมือนกันนะฮะข้าวโพดก็ ติดฝักหญ้าก็งามนะฮะ แต่ก็ถอนนะครับ ถอนครับทุกอย่างใช้วิธีธรรมชาติหมดนะครับไม่ใช้สารเคมีใดๆนะข้าวโพดก็ไม่ได้ ฉีดนะครับยาฆ่าแมลงอะไรนะฮะ แต่ก็มีใส่ปุ๋ยเคมีนะครับให้เขานะฮะใส่ปุ๋ย15-15นะฮะ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับแล้วก็ผมมี ทำฮอร์โมนเล็กๆน้อยๆนะฮะฉีดใบด้วยนะครับ นี่นะครับมีแมงเต่าทองนะครับมา ด้วยนะครับนี่ครับ ตัวเล็กนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผู้ชมจะสังเกตดูนะครับตรงใบนะฮะจะมีรอยกัดกินนะฮะพวกหนอนอะไรเงี้ยนะฮะ ระวังด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมปลูกเยอะๆนะครับเป็นพวกหนอนกระทู้มากกว่านะครับที่จะ มากัด กินนะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีนะฮะนี่ครับต้น ไม่สูงมากนะครับก็เริ่ม ติดฝักเนี่ยผมชอบมากเลยนะฮะ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะฮะตรงนี้นะครับมันจะโผล่ขึ้นมาก่อนนะครับนี่ครับ เขาจะโผล่ขึ้นมานะผมสังเกตดูข้าวโพดที่ปลูกพันธุ์อื่นๆก็จะไม่มีนะครับแต่ตัวนี้เป็นข้าวโพดหวานฮอกไกโดนะครับ เนี่ยจะมีตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ถ้าดอกบานก็ใช้มือเคาะ นะครับไม่ต้องเคาะ แรงนะครับเคาะเบาๆนะนี่ เคาะเคาะเคาะนี่ครับ ทำทุกต้นก็ได้นะครับถ้าดอกบานแล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีใหม่แบบนี้ก็ไม่ต้องไปเคาะนะครับ นี่ครับ ถ้ามีใหม่แบบนี้ก็ นี่ครับสามารถเคาะได้เคาะครับเคาะเคาะ นี่ครับ นี่ให้ละอองเล็กๆเขา หล่นลงไปนะครับแบบนี้ อันนี้ก็ ยังไม่ต้องเคาะครับให้เขา ฝักให้ไหมเขาโผล่ขึ้นมาเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ นี่คุณผู้ชมดูต้นนี้นะฮะขนาดต้นเล็กๆนะฮะคุณผู้ชมดูตอนนี้ ก็เริ่มมีดอกนะฮะนี่คุณผู้ชมดูนี่ ครับ นี่ ต้นไม่ใหญ่นะครับ นี่ต้นนี้ดอกก็มาเหมือนกันครับนี่คุณผู้ชมดู นี่ครับ ผมได้เม็ดมาไม่เยอะนะครับก็เลยไม่ได้ ปลูก เยอะแยะอะไรนะครับ อันนี้เป็นการปลูกนะครับเพื่อทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันนะฮะถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะปลูกข้าวโพดนะฮะ ก็สามารถดูนะครับ ตามคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าผมปลูกหลายสายพันธุ์มากนะครับ ข้าวโพดดำนะครับพวกข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดทับทิมนะฮะผมปลูกอยู่นะครับ นี่ อันนี้จะเป็น สวนทดลองนะครับที่มีเม็ดอยู่นะครับก็เป็นทดลองของ ข้าวโพดหวาน ฮอกไกโดครับ ส่วนตัวผมนะฮะผมชอบเป็นพวกข้าวโพด ข้าวเหนียวมากกว่านะครับเพราะว่าเป็นข้าวโพดที่ทานอร่อยนะครับ นี่ข้าวโพดตัวนี้นะฮะจะทานดิบได้นะครับ เดี๋ยววันที่เก็บผลผลิตเดี๋ยวผมมาชิมนะครับให้คุณผู้ชมได้ ดูนะครับว่ารสชาตินะครับจะเป็นยังไงนะสำหรับ ข้าวโพด ฮอกไกโดนะครับนี่นะ นี่นะครับคุณผู้ชมถ้าอยากปลูกในกระถางนะครับผมแนะนำเป็นกระถาง12นิ้วขึ้นนะครับนี่ ก็ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรนะครับดินนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับหรือคุณผู้ชมมี แกลบดิบนะครับก็ สามารถใส่ได้นะครับผสมกันนะไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะนะสำหรับ ข้าวโพดในกระถางนะครับก็ให้ พยายามนะครับอย่าให้ขาดพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ การรดน้ำนะครับ คุณผู้ชมก็ อย่าให้ข้าวโพดขาดน้ำนะช่วงแรกๆนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเขาเริ่มนะฮะ ติดฝักแบบนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ รดน้ำเขาสม่ำเสมอนะแต่ไม่ใช่รดเยอะๆนะครับ ก็รดพอประมาณนะครับ แต่อย่าให้เขาแห้งมากจนเกินไปนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะฝักเขาจะไม่สวยนะครับ ฝักจะไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่สวยนะครับ นี่ดอกบานนะครับ ทุกต้นแล้วนะครับสำหรับข้าวโพดพันธุ์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับ ข้าวโพดหวานทานดิบนะครับข้าวโพดฮอกไกโดนะครับ คุณผู้ชมกำลัง หาข้อมูลนะครับ บางท่านอยากจะปลูกอยู่นะครับ แบบว่า อยากปลูกข้าวโพดพันธุ์อะไรดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับข้าวโพดตัวนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าคุณผู้ชมมีกระถางใหญ่กว่านี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เป็นกระถางเล็กกว่า 12 นะครับ เพราะว่านะครับข้าวโพดก็เขารากเยอะนะครับ เขาต้องการธาตุอาหารนะครับ เขาต้องการ การหากินที่กว้างนะครับ ก็ เริ่มจาก 12 นิ้วขึ้นนะครับ ครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมานะฮะ ถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับ เป็นข้าวโพดนะครับในกระถางนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับข้าวโพดตัวนี้จนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ให้คุณผู้ชมตัดสินใจนะครับ เลือกปลูกนะครับ ตามสายพันธุ์ที่ชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าคุณผู้ชมสงสัยยังไงสามารถสอบถามนะคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ